สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาดูวิธีการเพิ่มลิงก์สินค้า Affiliate สำหรับใครที่ทำ Affiliate ของ TikTok อยู่แล้วนะคะ มีวิธีการเพิ่มยังไงไปดูกันเลยนะคะ คือเราทำคลิปรีวิวเสร็จแล้วนะคะ มีวิธีการเพิ่มอยู่ 2 วิธีไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้าไปที่ Tiktok Shop ของเรานะคะ อันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวมีดสไลด์กล้วยฉาบนะคะ อันนี้เราทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีแรกก็คือให้เราไปเพิ่มสินค้าตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปค้นหาสินค้าที่เราจะมาเพิ่มในคลิปเรานะคะ เป็นมีดสไลด์กล้วยฉาบนะ นี่นะคะ เราก็ทำการเพิ่มลงไปนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะไปดูนะคะ เมื่อเราเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอัปโหลดคลิปเราขึ้นไปนะคะ อันนี้เราทำการเพิ่มครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 ลิงก์นะคะ เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการรีวิวสินค้านะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วแล้วนะคะ คือเราใส่ลิงก์สินค้าไปไม่ครบ ถ้าเกิดว่าร้านค้าเขายกเลิกค่าคอมมิชชั่นนะคะ สินค้าตัวนั้นก็จะใช้ไม่ได้ เราก็จะเสียผลประโยชน์ในการรีวิวสินค้าไป อันนี้เราจะใส่เพิ่มไม่ครบ 10 ลิงก์เลยนะคะ แล้วก็กดอัปโหลดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะชี้เป้าว่าสั่งซื้อตรงไหนนะคะ วิธีการทำคลิปนะคะ แล้วก็กดถัดไปนะคะ นี่นะคะ พอเราเพิ่มลิงก์เรียบร้อยแล้วเรามากดเพิ่มลิงก์ตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นสินค้า Affiliate ของเรานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอของเรานะคะ กด 10 ลิงก์เลยนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ไปเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่มสินค้าข้างล่างนี้นะคะ ไปที่บริษัทในเครือนะคะ ถ้าจะเพิ่มลิงก์ตรงนี้นะ เราก็ไปค้นหาสินค้าที่เราจะรีวิวที่เกี่ยวกับรีวิวของเรานะ มีสไลด์เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็เพิ่มได้นะคะ แต่ว่ามันจะยุ่งยากเวลาเรา เพราะมันสามารถเพิ่มได้แค่ทีละชิ้นนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มลงไป ทีนี้ลองเพิ่มอีกทีนึงนะคะ เพิ่มตรงนี้นะคะ คือมันจะยุ่งยากเราต้องมาค้นใหม่เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีแรกนะเราจะกดเพิ่มเพิ่มไปเลยนะคะ เนี่ยเราต้องมาค้นใหม่ ซึ่งมันจะช้าไง แล้วก็ไม่สะดวกด้วยนะคะ เราก็ทำวิธีแรกดีกว่า นี่นะคะ อันนี้เราเพิ่มวิธีที่2นะ แต่มาดูวิธีแรกที่เราเพิ่มลิงก์สินค้าก่อน ก่อนที่เราจะอัปโหลดคลิปรีวิวเราลงไปนะคะ อันนี้ก็คือเราเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้วิธีแรกนะคะ เราเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วก็กดเพิ่มไปเลยนะคะ เราไม่ต้องไปค้นหาใหม่นะคะ นี่นะคะเราก็สามารถเลือกเพิ่มได้เลยนะคะ เราไม่ต้องมากดค้นหาให้มันยุ่งยากเสียเวลานะคะ ถ้าเกิดเราทำวิธีแรกก็จะสะดวกในการเพิ่มสินค้านะคะในคลิปนี้ก็มาแชร์นะคะสำหรับใครที่ทำ Affiliate นะคะดีการเพิ่มสินค้าง่ายๆใน คลิปรีวิวเรานะคะ ก็เพิ่มวิธีนี้ก็จะสะดวกกว่านะคะ หากมีคอมเมนต์หรือมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวมาตอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์นะ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ